ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับพี่ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับก็คือ Free Fire นะครับได้ collab กับดิจิมอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และตอนนี้ของฟรีก็รู้แบบชัดเจนแล้วนะครับ ว่ามีอะไรฟรีบ้างและของเติมก็รู้แบบชัดเจนแล้วนะครับเนาะใครที่แบบว่าเป็น เอฟ ซี นะครับเนาะอนิเมะเรื่องดิจิมอนนะครับทุกคนก็อย่าพลาดคลิปนี้แล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของฟรีเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับส่วนของเติมมีแน่นอนนะครับเนาะและของฟรีก็มีแน่นอนนะครับแต่ถ้าคนไหนที่อยากได้ของเติมแต่ยังไม่มีเพชรนะครับก็คือเข้ามาดูคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนเออถ้าอยากได้นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทุกคนมาเราไปดูทางด้านของกิจกรรมดิจิมอนกันเลยดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับทุกคนวันที่อัปเดตเข้ามานะครับก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันแรกก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับไฮไลท์นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะให้ดูแบบตัวเต็มนะครับก็คืออันนี้เป็นสิ่งของที่เราจะได้ฟรีนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเราได้ฟรีเยอะมากนะครับแต่พี่ขอรีวิวกิจกรรมทั้งหมดก่อนแล้วกันนะครับก็คืออันแรกที่อัปเดตเข้ามาแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นทางด้านของสกินปืนอัพเลเวลได้นะครับทุกคนก็คือสกินปืนตัวนี้นะครับสามารถอัพเลเวลได้นะครับและเอฟเฟกต์โคตรเยอะนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเอฟเฟกต์นะครับเนาะก็คือเยอะแบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเลเวลหนึ่งนะครับก็คือเวลาเราสลับปืนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเวลาเราเอาปืนไว้ข้างหลังนะครับทุกคนก็คือมันจะเป็นตุ๊กตาประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าอันนี้คือปืนไว้ด้านหลังนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเอาปืนไว้ด้านหลังนะครับมันก็จะเปลี่ยน action นะครับและเลเวลสองก็จะเป็นการควักปืนออกมาและมีไฟนะครับแล้วก็เลเวลสามนะครับเวลาสังหารศัตรูได้นะครับทุกคนมันก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือเอฟเฟกต์การตายนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเลเวลที่สี่นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเลเวลที่สี่นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนก็คือ นี่เลยนะครับก็จะเป็นตัวเต็มของปืนนะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามันสุดจริงๆนะครับเนาะแล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับก็คืออันนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับและทำการแจกให้แบบฟรีๆนะครับทุกคนเออก็คือทุกคนจะได้แบบฟรีๆนะครับทุกคนก็เตรียมตัวนะครับนอนรับสัตว์เลี้ยงฟรีและสัตว์เลี้ยงใหม่ด้วยนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงตัวแรด้วยนะครับเพราะว่าสัตว์เลี้ยงดิจิมอนนะครับอาจจะไม่มีขายเลยก็ได้นะครับเนาะใครที่แบบว่ารับทันในช่วงกิจกรรมก็จะเป็นของ rare ไปเลยอะไรประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีทางด้านของอวตารนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นอวตารที่แบบว่าเวลาเข้าเกมนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่ามีทั้งน่ารักบวกกับโหดไปในตัวนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับก็คือเป็นสกินปืนตัวนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของสกินระเบิดนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มนะครับส่วนคนถามว่าอัปเดตเข้าเซิร์ฟไทยวันไหนวันเสาร์ที่จะมาถึงนี้นะครับจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหโคตรเท่นะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของกล่องศพนะครับทุกคนนี่เลยนะครับไม่ใช่กล่องศพครับกระเป๋านะครับทุกคนเอออันนี้เป็นกระเป๋านะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของสกินมอเตอร์ไซค์นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามันโคตรจะเท่เลยนะครับสำหรับสกินมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะมีทางด้านของสกินกระเป๋านะครับทุกคนนี่เลยนะครับสายฟรีได้แน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นของสายฟรีนะครับแล้วก็อันนี้เป็นของสายฟรีนะครับอันนี้เป็นของสายฟรีนะครับแล้วก็อันนี้เป็นของสายฟรีแล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นของสายฟรีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับของสายฟรีก็เยอะนะครับและเสื้อนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นชุดนะครับทุกคนก็เป็นของสายฟรีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นของสายฟรีนะครับทุกคนก็จะมีประมาณ ห้าหก ชิ้นนะครับเนาะสำหรับของสายฟรีนะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสำหรับกิจกรรมดิจิมอนนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในวันเสาร์ที่จะมาถึงนี้นะครับถามว่าจะมีการรับของฟรีได้ยังไงนะครับเนาะและของฟรีจะแจกแบบไหนนะครับทุกคนก็คือ นี่เลยนะครับอันนี้นะครับที่เราจะได้ฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ ทุกเซิร์ฟได้เหมือนกันเลยนะครับทุกคนก็หนึ่งเลยนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของหมวกนะครับเนาะเป็นหมวกดิจิมอนนะครับสองเลยนะครับก็เป็นสกินระเบิดสามเลยนะครับเป็นชุดนะครับดิจิมอนนะครับสี่เลยเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็ห้านะครับทุกคนก็คือเป็นทางด้านของสกินกระเป๋านะครับแล้วก็มีทางด้านของโปรไฟล์และพื้นหลังนะครับเนาะที่ทุกคนจะได้ฟรีๆนะครับก็ตามลูกศรสีแดงที่พี่ขีดไว้นะครับทุกคนก็คือจะได้แบบฟรีๆนะครับเนาะรวมๆแล้วนะครับทุกคนก็คือจะได้ประมาณนะครับเนาะก็คือเจ็ดชิ้นนะครับเนาะที่แอดมินหรือว่า จี เอ็ม แจกให้แบบฟรีๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับของฟรีก็คือได้ไปเจ็ดชิ้นกันเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนยังจะมีอีกนะครับทุกคนก็ มีทางด้านของ skin นะครับเนาะที่ทุกคนจะได้นะครับในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็คืออันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของของฟรีนะครับที่มีอัปเดตมาเพิ่มเติมนะครับทุกคนก็จะมีประมาณนี้นะครับอยู่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับสามารถรับซุปเปอร์หญิงได้นะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับส่วนมากจะรับได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเช็คชื่อนะครับก็คืออันนี้เสร็จไปแล้วนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะการรับท่าทางปักธงนะครับก็คือจะเริ่มในวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับแล้วก็รับไม้เบสบอลนะครับก็ตอนนี้สามารถรับได้แล้วก็เพราะว่ากิจกรรมเริ่มไปแล้วนะครับทุกคนก็สามารถเข้าไปรับกันได้นะครับในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะตอนนี้ของฟรีในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราก็เยอะพอตัวเหมือนกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมหรือว่าอยากเล่นนะครับในส่วนของกิจกรรมตัวใหม่นะครับทุกคนก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับกิจกรรมที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจกิจกรรมดิจิมอนนะครับหรือว่าอยากรู้นะครับเนาะว่ากิจกรรมดิจิมอนนะครับเนาะของฟรีของเติมจะอัปเดตเข้ามาแพงไหมนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอะไรก็ตามนะครับในเกม Free Fire ก็คือไม่เกิน สามพัน หรือ ห้าพัน เพชรแน่นอนนะครับเนาะก็ถ้าเราอยากได้สิ่งของอันใดอันหนึ่งนะครับเตรียมไว้เลยนะครับประมาณ สามพัน เพชรหรือว่า ห้าพัน เพชรนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับและถ้าคนไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนยังไม่ได้สนับสนุนนะครับก็คือฝากสนับสนุนด้วยการกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งติดตามแล้วกันนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะสำหรับช่องเล็กๆนะครับทุกคนก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย